เจริญพรวันนี้ชวนคุณโยมผู้หญิงเนาะว่าเกิดเป็นหญิง อย่า หยุดสวย นะอาตมาไม่ได้ชวน ให้ไป ประดับตกแต่งร่างกายหรือ ชวนไปศัลยกรรมนะ <laughs> เพราะถ้าเรื่องแบบนั้นเนี่ยคุณโยมก็รู้หรือทำเป็นกันอยู่แล้ว แต่วันนี้ชวนให้ สวยงามจากข้างใน บ่อยครั้งเราเน้นความสวยข้างนอก หน้าตา บุคลิกภาพ เครื่องประดับ หรือสิ่งของต่างๆเพื่อให้เรารู้สึก หรือผู้คนมองมาว่าสวย การที่ พยายามทำอย่างนั้นเนี่ย ไม่ถือว่าเป็นเรื่องผิดอะไรนะ แต่ถ้ามันมากไปอาจจะเสีย เวลา อาจจะเสียเงินทอง หรืออาจจะ สูญเสียประโยชน์ที่พึงได้ บางคนกลายเป็นเหยื่อ ของ โรงพยาบาล หรือคลินิกที่ชวนให้ศัลยกรรมตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นอะไรเงี้ย หรือ สูญเสียเงินทองในการไปซื้อ ผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่กินแล้วหุ่นจะดีขึ้น กินแล้ว บุคลิกภาพหรือผิวพรรณจะ ขาวขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะ แล้วแต่บางอย่างก็มีผลิตภัณฑ์ที่ทาภายนอก อันนั้นเป็นสิทธิ์ของแต่ละบุคคล แต่ทีนี้ถ้ามันมากไปอาจจะไม่เหมาะ ซึ่งเรียกว่า เป็นการเสพติดความสวยเนาะ บางคนก็เสพติดการศัลยกรรมใช่ไหม แต่วันนี้ชวนให้ศัลยกรรม ภายใน อะไรล่ะคือความสวยจากภายใน ซึ่งเป็นความสวยที่งดงามกว่า พระเจ้าตรัสสอนเรื่องความสวยงาม ว่า ความสวยงามภายในเป็นเรื่องที่เราฝึกฝนพัฒนาได้ เรื่องแรกเลยที่ควรฝึกเพื่อให้ตัวเองสวยจากข้างใน ก็คือการรู้จักอดทนอดกลั้น ก็คือเวลาเจอเรื่อง ทุกข์ยากลำบาก เจ็บปวดทรมานร่างกาย รู้จักอดทนอดกลั้น ไม่ดราม่าเนาะ ไม่ร้องห่มร้องไห้ หรือโวยวาย อดทนต่อความลำบากตรากตรำในการทำงานต่างๆ อดทนต่อความเจ็บใจ คนมาด่ามาว่ามานินทา มาหาเรื่อง ทนเจ็บใจได้เรียกว่ามีความอดทนหรือขันติ ยิ่งกว่านั้นคืออดทนต่อกิเลสยั่วยุต่างๆใช่ไหม ถ้าฝึกเรื่องนี้ได้เนี่ยมันจะเริ่มงดงาม จะกลายเป็นคนงดงามจากข้างใน นอกจากความอดทนแล้วควรจะมีความสงบเสงี่ยมคือมีมารยาท หรือมีศีลธรรม กล่าวง่ายๆคือการมีศีลห้านั่นแหละนะ คือการไม่ทำร้ายไม่พูดร้ายไม่เบียดเบียนผู้อื่น เมื่อเราไม่โกรธไม่เกลียดเขาใช่ไหม หรือเราทนได้เนี่ยพฤติกรรมคำพูดก็เป็นในทางสร้างสรรค์ในทางบวก ไม่มุ่งทำร้ายหรือทำลายใคร ก็เรียกเป็นความสงบเสงี่ยม ถ้าเราสามารถฝึกตัวเองในแบบนี้ได้เนี่ย เราก็จะกลายเป็นคนที่งดงามจากข้างใน ส่วนภายนอกเราอาจจะไป ดูแลสุขภาพตัวเองออกกำลังกายดูแลเรื่องการ กินอาหารให้มันดีเนาะ ควบคุมเรื่องปริมาณอาหาร อาจจะมีการศัลยกรรม ใส่เครื่องประดับ เครื่องสำอางต่างๆ ก็จะเป็นความงดงามข้างนอกด้วย ประกอบกันสองอย่างเนี่ย เยี่ยมเลยใช่ไหม อย่างน้อยสุดก็ดูแลตัวเองสะอาดสะอ้าน ไม่ซกมกจนเกินไป <laughs> บางคนไม่ดูแลร่างกายตัวเองเนี่ย ยิ่งคนที่แบบ ปล่อยเนื้อปล่อยตัวมากเท่าไหร่ก็ไม่น่ารักใช่ไหมไม่น่าประทับใจ บางคนปล่อยตัวเองให้แบบร่างกายอ้วนฉุ แถม สุขภาพร่างกายก็ทรุดโทรม ปล่อยให้มีโรค ผิวหนังโรค ทางร่างกายต่างๆเกิดขึ้นไม่รักษา ก็กลายเป็นคนที่น่ารังเกียจแทนที่จะกลายเป็นคนน่ารัก อันนี้ก็ส่วนหนึ่ง ส่วนคนที่ไม่ดูแลใจตัวเอง ไม่อดทนไม่สงบเสงี่ยมกลายเป็นคนเอาแต่ใจหงุดหงิดฉุนเฉียวง่าย ไม่ได้ดั่งใจก็จะด่าก็จะว่าก็จะตำหนิคนอื่น หรือไม่งั้นก็บ่น หรือบางทีก็ร้องห่มร้องไห้ จะให้ได้ดั่งใจ เรียกว่าไม่มีความอดทน รวมไปถึงไม่ได้มีความสงบเสงี่ยมด้วย ก็กลายเป็นคนไม่น่ารักใช่ไหม บางทีกลายเป็นคนที่น่ารำคาญด้วยซ้ำไป อะไรกันนักกันหนาเนี่ยอะไรเงี้ย จะให้ทุกคนเอาแต่ใจแกเหรอ ใครมันจะเอาแต่ใจหรือตามใจเรา ตลอดเวลาได้ใช่ไหม คนที่ชอบเอาแต่ใจตัวเองเนี่ย หวังให้คนอื่นตามใจหรือพยายามให้ทุกคน เอาอกเอาใจตัวเอง สุดท้ายผู้คนในชีวิตก็จะอึดอัด เลี่ยงได้ก็เลี่ยงหนีได้ก็หนี เลิกได้ก็เลิก ความสัมพันธ์ชายหนุ่มหญิงสาว หรือความสัมพันธ์ในครอบครัวเนี่ยบ่อยครั้งพังเพราะเรื่องเหล่านี้นะ ไม่ใช่แค่ผู้หญิงอย่างเดียวนะ ผู้ชายที่เอาแต่ใจก็น่ารำคาญใช่ไม่ใช่ เจ้านายที่เอาแต่ใจ ลูกน้องก็รำคาญ พ่อแม่ที่เอาแต่ใจ อยากให้ได้ดังใจตลอดเวลา ลูกหลานก็อึดอัด ลูกหลานที่เอาแต่ใจ พ่อแม่ก็อึดอัด รำคาญใจ นั่นเพราะไม่มีความอดทน บางคนเนี่ยต้องดื่มน้ำเย็นเสมอๆ น้ำไม่เย็นหรือไม่ผ่านกระบวนการแช่เย็นเนี่ยไม่กิน กินไม่ได้ น้ำเปล่า จืดๆ แล้วก็ ไม่เย็นเนี่ยนะ มันติดคอ <laughs> บางคนเป็นแบบนั้น บางคนต้องแบบ เบียร์นะกินเบียร์เป็นต่างน้ำเลยนะ บางคนก็กินน้ำอัดลม ต่างน้ำเลย ถ้าไม่ได้กินแบบอยู่ไม่ได้ นี่คือไม่มีความอดทน ไม่ฝึกหัดตัวเอง พอไม่ได้ดังใจก็หงุดหงิด ไม่ได้ดังใจก็เลยแสดงพฤติกรรมไม่น่ารักเกิดขึ้น ทำลายความสัมพันธ์ระหว่างกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย มันฝึกเนาะ ให้มองว่าสิ่งที่มัน เข้ามาเป็นเรื่องท้าทายเรา เป็นเรื่องที่ ชวนให้เราได้ ฝึกฝนตนเอง ยิ่งไม่ได้ดังใจมากเท่าไหร่ ก็ยิ่ง ยอดเยี่ยม เพราะถ้าเราผ่านมาได้ก็จะเข้มแข็งมากขึ้นใช่ไหม ยิ่งเราผ่านเรื่องแย่ๆ เรื่องไม่ได้ดั่งใจมากๆ แล้วเราไม่แสดงอาการ เรานิ่งได้สงบได้ แสดงว่าเราฝึกมาดี ใจเราเข้าใจชีวิต เรา เป็นผู้ใหญ่พอเนาะ หรือที่เรียกว่า มีวุฒิภาวะ มีความฉลาดทางอารมณ์ ควบคุม อารมณ์ ควบคุมความรู้สึกตัวเองได้ ก็ฝาก ประมาณนี้ขอทุกท่านมีความสุข เจริญพร